สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมการเก็บรักษามะนาวให้อยู่ได้นานแบบบ้านๆกันนะคะ ถ้าเราซื้อมะนาวมาหรือมีต้นมะนาวแล้วไม่เก็บตอนที่ผลเป็นสีเขียวๆนะคะ ผลมันเรียบมันวาวมันแก่แล้วก็เก็บได้ ถ้าไม่เก็บตอนผลเขียวๆมันก็จะแก่เหลืองแบบนี้ล่ะค่ะ หล่นช้ำลงมาใต้ต้นนะคะ เน่า เอาไปทานรสชาติน้ำมะนาวก็จะไม่อร่อย เพราะฉะนั้นมะนาวบนต้นที่แก่แล้วเราต้องเก็บค่ะ อย่าให้หล่น และนี่ก็คือเครื่องมือนะคะ ที่เก็บมะนาวของเรา มันก็คือที่คีบขยะนั่นเองค่ะ เอาไว้คีบสอยมะนาวผลแก่ นี่เวลาผลแก่ มันจะร่วงมาจากต้น ถ้ามันเหลืองแล้วแบบนี้นะคะ ขั้วมันก็จะหลุด เราเอาไปรับประทานมันก็จะไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บตอนที่ผลสีเขียวๆเลยค่ะ เหลืองๆนี่เราก็เอาไว้ด้วยนะคะ เสียดายนะ เนี่ยค่ะ ใช้ไม้คีบขยะนะคะ ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเอามาคีบมะนาว เพราะว่ามันอยู่ลึกเข้าไปที่ต้นไม้ได้มะนาวมาแล้วก็เอาไปล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เตรียมถุงพลาสติกค่ะ จะเป็นถุงที่เราซื้อของมาจากตลาดก็ได้นะคะ เช็ดให้สะอาด หรือว่าเป็นพลาสติกที่เรามี อันนี้อย่างบ้านเรานะคะ ไม่มีแรปสำหรับห่ออาหาร ถ้าใครมีก็เอาแรปห่ออาหารซีลไว้ก็ได้ค่ะ นะคะ หมุนให้แน่นอย่าให้มีอากาศ รัดด้วยหนังยางรัดแกง หรือว่าถ้ามีเทปใส ก็ใช้เทปใสพันไว้ได้ค่ะ ใครสะดวกใส่กล่องพลาสติกนะคะ ก็เอาผลมะนาวที่ห่อพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกล่อง ปิดฝาให้สนิทนะคะ แช่ไว้ที่ช่องแช่ผักในตู้เย็นได้เลย เก็บไว้รับประทานได้นานเลยค่ะ หรือถ้าใครมีถุงนะคะ เป็นถุงซิปหรือว่าถุงพลาสติก ที่ซื้อของมาจากข้างนอกก็ได้ค่ะนะคะ ใส่ถุงไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากเราห่อผลมะนาวด้วยถุงพลาสติกแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถุงพลาสติกด้วยนะคะ รัดปากถุงให้แน่น ใส่ไว้ในช่องแช่ผักของตู้เย็นเช่นเดียวกันค่ะ ไล่อากาศออกจากถุงให้หมด ความชื้นของมะนาวจะได้ไม่ออกมาจากผล รสชาติก็จะได้จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมค่ะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลย ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องครูเอื้องพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ